ใครติดตามเรื่องต้นหอมบ้าง
โอ้เมื่อวานน่ะ
เกิดอะไรขึ้นยังไง
ต้นหอมไปออกรายการนะครับ
สามแซ่บ
สามแซบนั่งพูดถึงความสัมพันธ์นะฮะของ
สามแซ่บ
เขากับแบงค์ใช่ไหมครับ
ซัน
ซัน
แบงค์นั่นนะ
โทษที
ไม่
แบงค์
อย่าเปลี่ยนคนอย่าเปลี่ยนคน
เบอร์ อ่ะเอาจำได้ไหมเขาทั้งคู่มาเปิดตัวในรายการเรา
ส่วนเส้นไง
ในวันวาเลนไทน์
ค่ะ
นะไปฟัง ดูบรรยากาศวันนั้นหน่อยดีกว่านะครับ
งานกาชาดแล้วสอยเล่น
เหมือนไปวิ่งเต้นรายการให้เชิญเขามาเจอกันอย่างเงี้ย
ตอนที่เป็นข่าวเลยบอกตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้เรื่องเลยเขาสอยมาแล้วพี่มันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่หอมเล่าให้ฟังหน่อยดีมันได้ด้วยเหรอ
คือมันแบบ จากที่เล่นๆแซวๆกันเนี่ยแหละ แล้วก็หลังๆคนแซวเยอะอินเนี่ยเป็นพวกแบบ
มันก็ได้เหรอ
เป็นพวกเหมือนลมเพลลมพัดอะไรเงี้ย
คนโพสต์ลงใน IG พูดว่าอะไรนะอยากให้คบกันหรือว่าอะไร
หอมเนี่ยเห็นคือเวลาหอมดูตัวเองในจอหอมจะไม่ดูเป็นต้นหอมจะดูอีดาราคนนี้อุ้ยอีต้นหอมมันน่ารักดีแล้วพอไปออกรายการอย่างเงี้ยก็แบบอุ้ยดูดีสันหอมแก้มมันด้วยมันน่ารักดีแล้วก็โปรโมท
สวัสดีครับซันครับ
สวัสดีค่ะ
พี่หอม
สวัสดี ครับสวัสดีครับพี่ซัน
สบายดีครับไม่ได้เจอกันนานมากเลยครับพี่
โอ้โห
เดี๋ยว
ฮะ
ตอนกอดน้องรักนี่คือแป๊บเดียวเองอ่ะวินาทีอ่ะ
วันนั้นพอออกรายการเราเสร็จปั๊บใช่ไหมครับ
นี่ถามจริงพี่หอมคือ เราติดตามตลอด
ทุกอย่างก็น่าจะ smooth ไปด้วยดีเห็นออกตามสื่ออย่างเมื่อวานก็ออกรายการสามแซ่บ
คือมันเกิดจากว่าเขาก็ไม่ได้ไปปิ้งปังอะไรกันที่งานหรืออะไรนะเขาก็แอลกันตาม
ทีนี้มันมีประเด็นหนึ่งเรื่องของ Instagram เกิดขึ้นเมื่อวานที่ผ่านมาจะคงสงสัยว่าทำไมซัน ลบภาพของต้นหอมทั้งหมดแล้วก็ปิด Account เป็น private เช้านี้เดี๋ยวมาถามโปรดิวเซอร์ของเราคุณออนเลยดีกว่าที่เสาร์อาทิตย์นี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากส่อง Instagram ของต้นหอมกับซันอย่างเดียวเลยนะครับ
จับจ้องเรื่องนี้ พี่ออ
มันเกิดอะไรขึ้นก่อน
ก็คือช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาคนเริ่ม จับผิดจับจ้องแล้วว่าเอ๊ะ มันยังไงคือสามแซบเนี่ย on air เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ครับ
คนก็เห็นภาพเนี่ยต้นหอมมาโพสต์เป็นภาพคู่ มีต้นหอมกับซันคู่กันตอนแรกไม่แท็กซัน คนเริ่มจับผิดแล้วเอ๊ะมันไม่แท็ก
ครับ
หลังๆก็มีการ edit ไปแท็ก
อืม
ไปดูของฝั่ง Instagram ซันซันโพสต์รูปคู่ตัวเองคนเดียว
อืม
crop ต้นหอมออก
ครับ
ดูกันละเอียดงี้เลยเนาะ
แล้วก็ไปดูใน IG ต้นหอมไล่ไปอีก IG ซัน
จ้ะ
ไล่ไปอีกไม่มีรูปคู่กับต้นหอม
ลบออกหมดเลยเหรอ
อืม
ลบออก
นี่ไงล่าสุดของซันนี่ปกติแล้วจะมีภาพกับต้นหอม
คนเริ่มจับผิดไปเรื่อยๆซันทำไง ตั้งเป็น private เลย
อืม
อืม
อด
คนเข้าไปดูไม่ได้ละ
อีฉันอดส่องเลยเพราะไม่ได้ follow เขาตั้งแต่แรก
แต่รูปที่ซันโพสต์ภาพเดี่ยวอะต้นหอมกดไลค์อยู่นะ คนก็ อาจจะได้ข้อมูลไม่หนำใจไปดูใน Facebook ต่อกันดีกว่า Facebook เนี่ยก็เห็นการโพสต์ status ของทั้งสองฝั่ง ข้อความเนี่ยมันชวนให้คิดว่าเอ๊ะเขาต้องมีปัญหากันแน่เลยอย่างเช่นของฝั่งต้นหอมเนี่ยโพสต์มา5 status เนี่ย
ไม่กล้าแม้แต่จะขอพรจากพระเพราะไม่คิดว่าตัวเองดีพออันนี้ต้นหอมศกุนตลาโพสต์ในไหนครับอ๋อ
ใช่ ศกุนตลาเทียนไพโรจน์ก็คืออินสตาแกรมที่เป็นชื่อของตัวเองส่วนตัวไม่ใช่ของแฟนเพจนะ
อันนี้แฟนอันนี้ Facebook
ใช่ Facebook ของต้นหอมใช่แล้วก็จะมีข้อความอื่นๆอีกเช่นแบบใจเย็นอย่าเพิ่งตกตากนะทำงานอยู่เลย
Facebook ของต้นหอม
เนี่ยเห็นอยู่นะซุบซิบดูมือถือกันอยู่ในทีมงานรู้นะว่าอยากรู้ข่าวอะไรกัน แล้วก็จะมีข้อความอื่นเช่นแบบ ตอนนี้ยังไม่พร้อม นะขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ
อืม
อืม
แล้วเป็นไปได้ไหมแค่งอนกันแฟน
คน
เออ
งอนกันเฉย
ก็บอกว่าถ้าเกิดงอนแล้วลบรูปคู่ มันเด็กไปหน่อยหรือเปล่า
เฮ้ยเรายังจำคำพูดที่เขาพูดวันนั้นที่มารายการได้อยู่เลยวันวาเลนไทน์อ่ะที่บอกว่าที่พี่ต้นหอมพูดบอกว่าคนนี้ใช่แน่ๆ
ใช่
เขาตั้งใจไว้เลยว่า
ออกรายการสามแซ่บก็บอกว่าใช่แน่ๆ
โอ้
ไปหาหมอลักษณ์หมอลักษณ์ก็บอกใช่แน่ๆเป็นเนื้อ
อืม
นี่ไง
คู่กันด้วยราศีด้วยอะไรต่างๆคนยังบอกว่าอุ๊ยอย่าเลิกกันเลยไม่งั้นมันหักปากกาเซียนหมอลักษณ์อยู่เหมือน
เออ
อืม
กันนะ
ไม่รู้เกิดเหตุอะไรนะ
มาดูฝั่งของซันบ้าง
ครับ
ซันก็โพสต์2 status เหมือนกันนี่ที่เงียบๆไม่ใช่ไม่รู้ แต่จะรอดูว่าจะสำนึกเมื่อไหร่
เอออันเนี้ย
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ทุกบทเรียนที่เข้ามาในชีวิตทำให้เราโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแต่ไม่ว่าจะยังไงชีวิตก็ยังคงสวยงาม รู้ไหมว่าตอนที่เราเห็นข่าวว่าซันเนี่ยเปิดเป็น private แล้วก็ลบภาพออกแล้วว่าอาจจะเป็นแค่ช่วงจังหวะไม่ได้คิดอะไรมากแล้วเราคิดว่าซันกับต้นหอมน่าจะไปกันได้ยาว
อืม
คิดว่าคนคงมโนกันเองอะว่าเขาอาจจะเลิกกัน
ๆอาจจะเป็นอารมณ์ชั่ววูบเปล่าคนงอนกัน
แต่พอเราเห็นข้อความเมื่อกี้เนี่ยโทษทีเพิ่งเห็นในรายการสดนี่แหละ
อืม
ก็เลยเริ่มคิดว่าเอ๊ะอันนี้คงไม่ใช่
status มันดูมีมูลนะว่าเขาน่าจะมีปัญหากันเพราะว่าโพสต์ฝั่งเดียวไม่เท่าไหร่นี่โพสต์สองฝั่ง
เออ
เออ
แล้วของฝั่งต้นหอมก็ยัง follow IG ซันต่างคนต่าง follow กันปกติ
แล้วก็ไม่ได้ลบฝั่งพี่ต้นหอมไม่ได้ลบรูป
ฝั่งต้นหอมยังไม่ได้ลบแต่ว่าฝั่งต้นหอมโพสต์รูปในรายการสามแซ่บที่ขอบคุณพี่ม้าคือพี่ม้าเนี่ยสอน เรื่องการใช้ชีวิตคู่อะการจะคบเป็นแฟนอะต้องมีการให้อภัยต้องอะไรกันเหมือนต้นหอมก็โพสต์ว่าขอบคุณคำสอนของพี่ม้านะจะยึดถือไว้
อ่า อืม
ความรักยังคงอยู่เพิ่มเติมคือความห่วงใยที่ต้นหอมโพสต์เป็นแคปชั่นในอินสตาแกรมของตัวเอง
จ้ะ
ถึงซัน
นั่นไง
อืม
คนก็จับจ้องคนคือแฟนคลับส่วนใหญ่ยังไม่อยากให้เลิกง่ายๆเพิ่งเปิดตัวเมื่อตรุษจีนมารายการเราวาเลนไทน์ นี่ยังไม่สิ้นเดือนกุมภาพันธ์ดีเริ่มมีปัญหา
แล้วเวลาเกิดเหตุอะไรแบบนี้นี่คือเขาต้องตั้งโต๊ะแถลงข่าวไหมเขาต้องอธิบายป่ะหรือว่าก็ต้องดูอีกที
ก็ครั้งที่แล้วต้นหอมแถลงข่าวครั้งนี้คนก็รอว่าจะมีการแถลงข่าวหรือเปล่า
<laughs> จะอธิบายหรือเปล่า
เราเพิ่งไลน์หาต้นหอมเมื่อวันสองวันเองมั้งคุยเรื่องงานอื่นๆอยู่แล้วก็ไม่มีการคุยเรื่องนี้ซึ่งปกติแล้วถ้ามันซีเรียสมากเขาก็ จะคายออกมานิดนึงว่าพี่ตอนนี้มันไม่โอเคอย่างงู้นอย่างนี้แต่ดูเหมือนกับว่าชีวิตต้นหอมค่อนข้างจะปกติ
ก็ปกติ
พอสมควรอาจจะมีหลายอย่างที่เราอาจจะไม่ทราบนะครับก็คาดว่าภายใน
อืม
48 ชั่วโมงนี้แหละมีออกอีเวนต์ไหมมีออกอีเวนต์ไหม
อาจจะ ยังครับอาจจะเก็บความรู้สึกเก่งแต่ว่าถ้าเป็นเราเราทะเลาะแล้วเราลบรูปแฟนไหมรูปคู่
ไม
ไม่ลบ
่
ก็แสดงว่าต้องเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรสิถ้าลบ
อุ้ย
ไม่หรอกเราว่าอะไรรู้ไหมมันอยู่ที่คนคนนั้นน่ะบางทีเนี่ยคนเราเวลาโกรธอะไรอ่ะมันอาจจะแบบไม่ทันคิดอะไรมากอ่ะคือโกรธอ่ะก็ลบไปก่อนแล้วดีกันก็ค่อยมาลงใหม่อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ใช่
ถูกไหมไม่ใช่งอนกันเล็กๆ
แต่
ไหม
อันนี้นอกเหนือจากซันหรือต้นหอมเนี่ยเราว่าเราสามารถเข้าใจพฤติกรรมของคนหรือเพื่อนหรือแฟนจากพฤติกรรมในการใช้สื่อนะ
ใช่
อืม
เช่นเพื่อนเราบางคนจะพร่ำเพ้อบ่นๆแล้วก็จะอ่านเราก็จะรู้นิสัยเลยว่าคนแบบนี้จะเป็นแบบนี้
อ่าอ่าอ่า อ่า
แล้วจะมีพวกที่ชอบโพสต์แล้วลบ
เออเออ
โพสต์แล้วลบ โพสต์ทำไมก็ไม่รู้โพสต์แล้วก็ลบ คือมันเป็นความสุขของเขาที่จะต้องลบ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 เพื่อให้คนอื่นเห็นว่าฉันลบนะ
เออ
ฉันจะลบให้เธอดูอะไรเงี้ยแล้วบางทีก็กลับมาโพสต์ขึ้นใหม่อะไรเงี้ยมันจะมีเราสามารถ
อาจจะย้ำคิดย้ำทำโพสต์แบบเอ๊ะ
ไม่เราเห็นคนเราดูคนออกได้นะ
มันก็เปลี่ยนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ยุคนี้
จากวิธีโพสต์อะ
เวลา อยากจะรู้ว่าคนไหนนิสัยยังไงให้ไปดูใน IG ไปดูใน Facebook จะรู้จริงๆ
ว่าเป็นคน
อย่างเงี้ย
เขาจะบอกบ่ง
แบบไหน
เดี๋ยวนะอย่างเงี้ย
บอก
ถ้าในไอจีอ่ะดูเราเป็นคนยังไง
ว่ามันมีชอบปีนผ้า
ชัดเจนมาก
ไม่ ถ้าเราดู IG ของพี่ย่าดีๆ
มันมีสอยผ้าในช่วงสองสามวัน
บางทีเราอาจจะได้ข่าวในนั้นนะพี่ย่าเคยโพสต์แล้วลบนะ ถ้าเกิดเราดูดีๆ เราต้องสืบดี
พี่ย่ามีปีนผ้าและลียาปีนผ้าและลียา
ธัญญาสมัยก่อนเคยโพสต์แบบใส่อารมณ์
เผ็ดเผ็ดเผ็ดดุ
ๆเออ
แต่เดี๋ยวนี้เหมือนปล่อยผ่าน
ใช่
เออ
เหรอใส่อารมณ์
ใช่ป่ะ
ใส่อารมณ์ใส่อารมณ์
ไม่แล้วก็ มีแบบอารมณ์บางทีโมโหไงใช่มันเป็นอย่างนี้พอบางทีโมโหแล้วแบบปี๊ดนะตอนนั้นอะแล้วก็ลงไปเราไม่คิดไงว่าผลที่ตามมามันจะเป็นอะไรตอนนั้นไม่คิดแล้วพอปล่อยเวลาผ่านไปอุ๊ยลบดีกว่าเดี๋ยวกลายเป็นข่าวใหญ่
เออ
แต่เวลา
อะไรอย่างเงี้ย
เราโพสต์ Instagram เรามักไม่รู้ตัวเองนะเพราะเราจะมองจากมุมของเราดังนั้นสมัยก่อนตอนที่ไอจีอ่ะเราเวลาเราไปกินร้านไหนเราชอบอวดไง
อืม อืมอืมอืม
เราก็จะคิดว่านี่มากินร้านนี้นะหายากอยู่วันนี้เราไม่รู้ตัวว่าเราเอ๊ะเรากำลังอวดชาวบ้านอยู่เนี่ยแล้วพอย้อนกลับไปดูโอ้โหคุณต้องไปดูโพสต์ของตัวเองจาก5
อืม
6 7 8 9 ปีที่แล้วกับวันนี้มันต่างกันนะ
ใช่
เออ
มันมนุษย์เราเหมือนโตขึ้นแล้วมันก็เปลี่ยนแปลงแต่กลับไปที่คู่นี้ก่อนเดี๋ยวคอยติดตาม2วันต่อจากนี้ไปว่าต้นหอมจะโพสอะไรต่อซันจะโพสอะไรต่อ
อืม ภายใน48 ชั่วโมง
คุณเป็นเพื่อนซันหรือเปล่า
ป่ะ
เอายังไม่ได้เข้าไปตามเหรอ
ไม่ได้ติดตามมาสิ
เพราะต้นหอมเป็นคนตรงคิดว่าถ้ามีเรื่องอะไรออกมาพูดแน่นอน
เดี๋ยวก่อนนะเขาชื่อซันอะไรนะครับอ๋อ
ใช่ใช่ ซัน underscore มั้ง
ประชากรครับ
underscore หน่อยนึง
ซัน
ประชากรก็ใน Instagram หรือว่า Facebook พี่
วู้ดดี้จะตามแล้วจะตามแล้ว
ไม่ใช่จะตามเราจะเช็คว่าเรายัง follow เขาอยู่หรือเปล่า
ถ้า Instagram คือซัน
follow เปล่า
ซันประชากร
ถ้าวอด follow
ใช่ ซัน underscore ประชากร
วอ private <laughs> วอดไม่ได้
นี่ไงไม่ได้ follow
private
follow
กดเร็วกดเร็ว
จังหวะพลาดไปนิดนึงอะ
กดสิกดเดี๋ยวเขาก็รับ
อะไรนะ
กดสิเดี๋ยวเขาก็รับเขารู้แหละว่าเห็นเป็นห่วง
แต่มีคนบอกว่า ซันนิสัยดีถ้า follow ปุ๊บเดี๋ยวเขากดรับ
เหรอ
จริงครับป่ะโอเคได้เลย
ใช่ใช่ กดรับเร็ว
อ่ะ
ไม่ค่อยอยากจะยุ่งเรื่องชาวบ้านกันเลยนะคะพิธีกรรายการนี้
ซันอย่าบล็อกเกานะเกาแค่อยากจะเข้าไปดู <laughs> โอ๊ย
โอเคเรียบร้อย
เดี๋ยวมาดูซิว่ารับหรือเปล่า
โอเค
บ่ายก็แล้วนะ4 โมงก็แล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาส่องอีกที
หลังจากรายการนี้ไม่เป็นอันจะกินแค่นั่งดู Instagram ตัวเองว่าเขารับเราหรือยัง
ว่าซันจะ follow ไหม
เคยเป็นไหมเวลาคุณ แอดเพื่อนใครคนหนึ่งแล้วแบบ private อะแล้วคุณก็นั่งรอคอยว่าเขาจะ
ว่าเขาจะรับไหมนี่ไงหรือไม่ก็เราแซวเขา
ใช่
ต้องไม่ใช่เพื่อนธรรมดาแหละถ้าเรารอคอยให้เขาปลด private อ่ะ
ไปแล้ว จริง หรือเราแซวเขาไปแล้วเราก็รอคอยให้เขามาสนใจเม้นเรา
ผู้ใหญ่ระดับประเทศ
อ๋อโอเค
นะครับชัดเจนนะฮะโอเค
ใครอะใครอะ ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ระดับประเทศ
ระดับประเทศพูดไม่ได้
เล่นไอจีด้วย
ใช่
แล้วไง
แล้วเราก็ไปกด follow ไง
ไปแอดเขา แล้วเขารับไหม
จนถึงวันนี้ก็ยังนะ
จริงเหรอ
ใช่ใช่
ขอบคุณคุณออนะคะ
อุ้ย
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่ออ
ครับ
อ๋อเช้านี้
ค่ะ